สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมฝาก Subscribe ไลค์แชร์กำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวแชมพูของจอห์นสันค่ะ หลังจากใช้มาเข้าสู่ สอง เดือนแล้ว ของจอห์นสันนี้ก็คือเป็นเจ้าตัว Active Kids Shiny Drop เป็นจอห์นสันคือสำหรับ เด็กเลยเนาะแบบวัยทารกอะไรใช้ได้ เพราะว่ายี่ห้อนี้เขาบอกว่าไม่มีพาราเบน ไม่มีสารซัลเฟต แล้วก็ไม่ทำให้ผมแบบว่า ผมแข็งกระด้าง แล้วก็ไม่มีซิลิโคนให้ผมเงาผมลื่น แล้วก็ argan oil ทำให้แบบว่าบำรุงผมมีโปรตีนนะ ช่วยในการบำรุงผม พี เอช Balance Test ให้ผมของเราเนี่ย เติบโต ตอนนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าฟองของนางก็เยอะอยู่นะ คือที่ชอบของนางก็คือเพราะเพราะว่าของนางเนี่ยไม่มีสารพาราเบน แล้วก็ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีซิลิโคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดูแบบว่า ปลอดภัยต่อหนังศีรษะแม้กระทั่งแบบว่าเด็กใช้ได้ หอมอ่อนๆ เหมือนแชมพูเด็กอะ่ะ เออ แต่ใช้ของจอห์นสันหน้าตาอันเนี้ยรุ่นเนี้ยคือผมนุ่มมาก ผมนิ่มมากๆ ไม่มีความแบบว่าตอนที่ล้างแล้วแบบว่าผมมันแบบหยาบกระด้างใดๆ ไม่แสบหัว ไม่แบบว่าระคายเคือง ตัวนี้ทำความสะอาดผมได้ดีเลยนะสัตัวนี้อยากจะแนะนำว่าดี ราคาบุญจำไม่ได้อะว่าซื้อมาเท่าไหร่ ซึ่งตอนนั้นซื้อมาในโปรในวัตสันประมาณร้อยกว่าบาทร้อยร้อยสี่สิบหรือว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ลองไปเช็คกันดูนะที่วัตสันหรือว่าในห้างชั้นนำทั่วไป ซึ่งมันเป็นแชมพูอะไรที่แบบว่ามันสามารถลดขจัดรังแคได้นิดนึงไม่มากก็น้อยเลยนะ ซึ่ง ว่ามัน work สำหรับบูมแล้วก็มันดูอ่อนโยน เด็กใช้ได้รู้สึกว่าปลอดภัย ก็เป็นแชมพูหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าอยากแนะนำก็ยังไงก็ไปลองซื้อหรือว่าไปลองใช้กันได้นะในวัตสันโอเคนะใครชอบอย่าลืมฝาก subscribe และแชร์กำลังใจให้ด้วยนะบูมก็ พยายามจะมาอัปเดตทั้งหัวจรดเท้าเลยยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะติดตามกันวันนี้ไปก่อนจ้า bye